บ่อนี้นะคะ เราเลี้ยงปลาดุกไว้ค่ะ ลงไว้เอ่อ สองร้อยห้าสิบตัวค่ะ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนน้ำ หลังจากที่เราเลี้ยงมาได้สักพักหนึ่งน้ำก็จะขึ้นตะไคร่น้ำนะคะ เป็นสีเขียว เราก็มาเปลี่ยนเพื่อให้เขาได้ระบายความ สะอาดแล้วก็เพิ่มออกซิเจนในน้ำให้กับปลาด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเล่นอยู่ทางนี้ แล้วเราก็เพิ่ม ด้วยการ ใส่ผักบุ้ง แล้วก็ ใส่ ผักกระเฉด เพื่อที่จะช่วยให้ เพิ่มออกซิเจนในน้ำมากขึ้น และเราก็ยังได้ ผักไปกินด้วยค่ะ ผักบุ้งก็จะได้ ดูด สารอาหารดูดปุ๋ย จาก เศษอาหารปลาที่ยังเหลืออยู่ ก็ได้เป็นปุ๋ยให้กับผักบุ้ง ผักบุ้งก็จะ คลายออกซิเจนมา ให้กับปลาของเรา การเลี้ยงปลาแบบนี้ โดยปกติแล้วเขาก็จะใช้ท่อออกซิเจนนะคะ แต่เราเลี้ยงแบบวิธีธรรมชาติของเราก็คือ นำผัก บุ้งแล้วก็ผักกระเฉดมาลง ใช้วิธีธรรมชาติบำบัดค่ะ ตอนนี้ปลาก็โต ขึ้นเยอะเลยค่ะ เลี้ยงปลาแบบนี้ต้องถ่ายน้ำออกนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ถ่ายปลาจะ เอ่อ มีกลิ่นตัวเยอะ เราจะต้อง ถ่ายระดับน้ำออก อาจจะเดือนละครั้ง ประมาณนี้นะคะ หรือ อาจจะ น้ำดำมาก เราก็ถ่าย ออก นี่ค่ะ น้ำที่เราเติมลงไปนะคะ ปลาของเราก็โตขึ้นมากแล้วก็ดูแข็งแรงด้วย ได้น้ำใหม่ไปก็ เขาก็มีความสุขกับการได้น้ำใหม่นะคะ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ปรับเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต ของการอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด เพื่อลดปัญหาการใช้จ่ายที่แพงเกินไป เราก็มาเลี้ยงปลาเพื่อลดต้นทุนในการซื้อของนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าหากคลิปนี้ดีก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ